ใครมา พี่เหน่งมา พี่เหน่งเมเดมา เอ้า มาเอาลูกมานำ อยู่ในท้องอีกคนนึงเหรอ ฮะ
ถ่ายรูปให้เนี่ย
<laughs>
ถ่ายเบิ้งถ่ายถ่ายงามขนาดไหน
ฮะ
ช่วงมือเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวให้น้องเมย์
สวัสดีครับเปรี้ยว
ใครเนี่ยคนนี้เอาเปรี้ยวเหรอ
อย่างไรอ่ะ
สวยเกิน มาเมย์มา ให้ป้านั่งกลางนะ
ครับผม ถ่ายดีๆเอาแบบงามสุดชีวิตเจ้าเลยได้ชิดตลอดที่
เอาสุดชีวิตเล่นปะ
ตลอดที่คบกันมาสี่ปีนี่
โอ้
อ่ะต้องต้อง
คือกดดันผมเนี่ยวะ
ต้องพนมมือยังบ่
ฮะแล้วแต่แล้วแต่เลย
ไอ้ขากระบอกได้ไหมล่ะผู้กำกับ
นี่เดี๋ยว
ครับผม
ก็ได้
ถ่ายกล้องนี้ด้วย
เอาอันนี้มันคือถ่ายบุคคลมันคืออันบ่ได้ปะ
อ๋ออ๋อเออ
มันมันมันได้หน่อยที่สุด
เออมันมันหน้าจอมันเสีย
อืม
อันนี้นะเดี๋ยวอันนี้นะ
หน้าจอมันเสียเอาเอาที่ได้ก็ได้เพราะว่ามันกดไม่ได้ลืมไป
เอา
ได้บ่
ไปถ่ายเดี๋ยวแป๊บนึง ไปถ่ายวิดีโอตัวเองมันเป็นแก
ไม่ต้องถอดนะหน้ากากเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
เพราะเพราะไอ
อุ้ยนี่กลมให้เลยเนี่ยเอา
เอาเอาเออเอาเข้าไป
ถ่ายแล้วบ่
ถ่าย ถ่ายได้หลายรูปแล้ว
โอเคโอเคโอเค
เอานี่อันนี้ด้วยนี่ด้วยมา
อ่ะให้ให้ป้าด้วย
เอาพี่มวย
อ่ะ
พี่
มา
พี่เอาอันนี้ก็ได้ก็ได้เอาลืมเอา
เดี๋ยว
เอากดออกใจเมื่อกี้
นี่ นี่บันไดอยู่นี่
อ่ะอันนี้อันนี้กดเอาเนี่ยอันนี้กดเอาอ่ะ
อืม
อันนี้กดเอาเนี่ย
เห็นปะ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายประวนก่อนถ่ายค่อยเดี๋ยวค่อยสิเว้าคลิปไปเจ้าไป
เออถ่าย
แปดนาทีเนาะ
เออโอเคโอเคโอเคแปดนาทีเดี๋ยวว่างมันจะตัดจอมันที
อ่ะ ก็
<laughs>
วันนี้มา
เออ
อ่ามอบ อ่าที่ดินให้ป้าอ้วนนะครับ ไอชาติเราบอก
ของผมถ่ายไปแล้วนะ
เอ็มอบหรือซื้อเนี่ย
มา
ของผมบ่ต้องห่วง
มาโอนที่ดินให้ให้ป้าอ้วนนะ เอฟ ซี ก็น่าจะมีหลายกล้องอยู่
อ่า
กล้องป้าแตนเนาะ
ใช่ค่ะ
กล้องอาชิดแล้วก็พี่ปุ๊ กำลังดูอยู่ก็คือมาโอนที่ดินให้
พี่ปูได้ยินเสียงเหรออยู่ตรงนี้
อ่าป้าอ้วน
ได้ยิน
เรียบร้อยนะครับผมวันนี้คือเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาไหว้ไหว้ปู่
อ่ามา
มาลาปู่
เอามาอีกคนแล้ว
มามอบโฉนดให้ปู่
มามอบโฉนดให้ปู่พอมาปุ๊บโอ้โหถนนสวยมาก
หาย
รับรับโฉนดใหม่เลย
รับโฉนดใหม่
ตอนผมอยู่ทำไม <laughs> ถนนไม่สวยขนาดนี้
เดี๋ยวทีนึง
อ่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับทุกอย่าง
ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วบ่
เคลียร์แล้วเรียบร้อยแล้วก็มาไหว้ปู่
แล้วจะติมาบ่บัดนี้
ฮะ
แล้วจะติมาอีกบ่บัดนี้
พาลูกมา
ก็ มีมีมีมา
เออใช่ใช่
ก็จะมีมา
มาอีกสองรอบ
วัดรางวัด
อ่าวันที่วันที่สี่รอบนึง
แล้วก็มอบโฉนด
แล้วก็อีกยี่สิบกว่าอีก
โอ้ยอีกหลายรอบ อ่า
เอานอนที่นี่ซะเลย
เอาวันที่สิบบ่มาบ่
สิบก็มา
อ้าว
อ่า
เออ
อ้าวเอาเปิดห้องไว้นี่เลยไหม
สิบก็มา เปิด
จองห้องไหมจองห้องไหมจองห้องไหม
เอากลายเป็นว่าผมต้องไปจองห้องแล้ว
จองห้องไหม เออต้องถามจองห้องก่อน
เอาว่า
เอาเปิดห้องที่นี่เลยนะ
นะ ป้าอ้วนนี่ถามจองห้องเลยนะ
โอเค
เอาสองกุมารมาไหว้ปู่
โอ้
จองทันไหมคะป้าอ้วน
จองทันไหม
ทันไหม
เอ๊ะ
วันที่เก้า
แต่แต่ว่าเป็นวันที่สิบเอ็ดอะได้
ก็ยังก็ยังต้องมาอยู่เพราะว่าอีกหลายรอบอ่าก็มา
ใช่ใช่
แล้วก็ แล้วก็วันที่สิบ วันปู่อีกหนึ่งวันครับ
อืม
ก็จะมาวันนั้น วันนี้ก็ ขอบคุณป้าอ้วนมากๆนะครับ
วันที่สิบผ้าผ้าเด็กหน่อยมาบ่
จ้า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 
ขอบคุณป้าอ้วนนะครับ
ฮะ
ขอบคุณนะคะน้อง
ครับผม
พี่เน่ง วันที่สิบผ้าเด็กหน่อยมาบ่
ขอบคุณนะหลาน
ก็ดูก่อนว่าหลานอ่าแข็งแรงไหม
ขอบคุณมาก
โอ้
ขอบคุณมาก
ถ้าแข็งแรงก็พา
แข็งแรงอะไร
ที่เลือก
เพิ่นแข็งแรงดูลูกหลานปูอ่ะ
แข็งแรง
เออ
แข็งแรงแข็งแรง
สิลูกหลานปู่
เออก็มาหาเพิ่นตัว
เป็นลูกหลานปู่นะ
นมมาแล้วนมมาถ่ายรูป
เดี๋ยวค่อยต้องลงกัน
อ่ามีคำถามอะไรไหมชิด
ฮะ
มีอะไรไหม
ตลอด
ถามอะไรไหม
เป็นไงครับผมไปอยู่บ้านกิจการ
สิบปี
ค้าขายร่ำรวย
โอ้โหยุ่งเรื่องลูกมาก
แล้วไปบ้านนะ
ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ไม่ได้หลับได้นอนเลย
เออ
เออ
เป็นไงเป็นไงสมใจยังครับไม่ดี
คือ
สมใจอะไร
สมใจยัง
สนใจลูก
สมใจที่อยากมีลูกมาสามปีสี่ปีที่เรารู้จักกันมาเนี่ย
ลูกแฝดลูกแฝด แปดปีนู่น
สมใจสมใจ
ไม่เขาบ่นตั้งแต่แบบตั้งแต่น้องอะไร ไปที่ไหนก็จะได้น้องได้น้องนั้นน้องนี้
เออเออใช่ใช่
อืมอืม
สรุปแล้วเป็นน้องมังกรกับน้องมิเกลเลย
เป็นเป็นน้องคุณหมอ
แล้วมาได้ไงเนี่ย
ขอคุณหมอ
ขอคุณหมอครับคุณหมอ
ขอคุณหมอ
<laughs>
ไอ้
เออ
น้องทับเบิกก็ไม่ได้น้องไปไหนๆก็น้องนั่นน้องนี่
ต้องน้องปู่อย่างเดียว
อืม น้องปู่
อืม น้องปู่อย่างเดียว
น้องปู่ ก็เพิ่งจะเข้าใจความความรู้สึกของคนเป็นพ่อเป็นแม่
จริงนะ
อืม
เนาะ
อืม
เออ
บันนี้ก็คือสีลงเนาะ
ว่า อดหลับอดนอนขนาดไหน
ส่วนเรานอนยังไง
เออ
บันนี้บันนี้คือสีลงเนาะบันนี้เนาะ
อดทน
ก็คิดถึงหน้าลูก
กวนกวนไหมคะร้องไหมกวนไหม
อืม
ร้องแต่ตอนหิว
ตอนนี้ยังไม่กวนนะ
อ๋อร้องแต่ตอนหิว
อืม
ยังไม่ออกฤทธิ์มั้ง
อืม
ยังไม่ออกฤทธิ์
ยังไม่ออกไม่ไม่ไม่
แล้วอยู่ในท้องยังเหลืออีกอยู่นะ
เออ
ฮะ
มีมีมี
ค้าง
กำลัง
ท้องยังใหญ่อยู่เลยอะ
กำลังแฟบ
มี <laughs>
ค้างอยู่หย่อนมาก
เออ เดี๋ยวตอนตอนที่กำลังซนน่ะที่กำลังคลานน่ะนั่นแหละระวัง
โอ้ ครับ ครับ
อืม
ไปไหนไม่ได้ต้องใส่กรง
เขาจะดิ้นใช่ไหมครับ
ฮะ
เขาจะวิ่ง
วิ่งไปวิ่งมา
จะไม่ทันนะสิ
คือเขาจะตะคว้านู่นคว้านี่
ต้องดูตลอดเขาจะไปของเขาเองเลย
อืม
ต้องซื้อไอ้ไอ้นั่นน่ะที่ที่เขาใส่
ไอ
กันที่อ่ะ
เป็นข้อ
เป็นเป็นตัวแบบห้องเล็กๆของเขากันเป็นเป็นท่อ
เออกันที่อะนะเออ
พี วี ซี เอาพี่
อ๋อ
ทำเป็นท่อ พี วี ซี มาต่อต่อใช้ข้อต่อสามทางปะ ต่อสามทาง
เอามาต่อใช่
ใช่ต่อต่อไว้
คนเดียวยังเหนื่อยสองคนนี่สิ
ใช่
อืม
เออ
เขาตื่นสลับสลับไปสลับมาบางที
ค่ะ
อืม
ใครตกตกลง
อีกหน่อยก็ชินอีกหน่อย
ครับ
ใครเลี้ยงในสองคน ตกลงใครดูเป็นเป็นเป็นผู้ผู้เลี้ยงหลักเนี่ย
นู่นสองคนที่อยู่บ้าน
เราไปที่บ้าน
สองคนที่อยู่บ้านอ่ะเลี้ยง
ทั้งพ่อทั้งแม่
อ๋อคนที่อยู่บ้านอ๋อผู้ผู้ที่ผู้อยู่บ้านคือผู้เลี้ยงหลัก
ตากับยาย
เออย่าย่าย่ากับปู่แล้วก็พี่ดีใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
เออ แต่ดีแล้วดีแล้วมีคนเลี้ยงอย่างเงี้ยเราได้
ครับ ครับ
ออกมามั่ง
ครับ
งานปู่มาใช่ไหมเนี่ย
มามาสิ
มานะ
พ่อนัดหลายคนอยู่
โอ้นัดหลายคนอยู่
นัดหลาย
ยังรออยู่นะคะ
โอ้
<laughs>
<laughs>
มาครับมา
รออะไรเจ้าอ่ะ รอถ่ายคลิป
รอ ไม่ใช่
งานปู่
<laughs>
<laughs>
มารู้สึกว่าปีนี้จะจัดยิ่งใหญ่นะใช่ไหมครับพี่อ้วน
ใช่
สำคัญกว่านั้นอีก
คิดว่านะป้าแตนบอก
ยิ่งใหญ่ จัดยิ่งใหญ่
อืม
ยิ่งใหญ่เลยแหละ
อืม
อ๋อ
ยิ่งใหญ่
โต๊ะโต๊ะจีนเต็มหรือยัง
มากันทุกคนนะคะ
โอ้ยังยังยัง
จะจองไว้อยู่
จองจองไว้ให้ผมนั่งด้วยนะพี่นะ
อ่า ตอนแรกคุยกับพี่อนุวัฒน์แล้วนะ
<laughs> ผมกะว่าแบบนั่งทุกโต๊ะเลยอ่ะ
อันนี้สายตืด
เฮ้ยอยากหยอกลูกเขาละสิ
สายตืดนะเลยนี่นะ
ก็จองจองไว้
คือตอนนี้ผมผมประกาศแล้ว ตอนนี้ผมประกาศล้มละลายแล้ว
อ่ะ อ๋อ
งาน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 ปาร์ตี้งานเสียตังค์เนี่ยไม่มีขอขอไปแค่งานตูด
งานตู้
อ๋อ
อ๋อตู้จะส่งขาดคุณบ่เจ้านะ
<laughs> พี่เน่งก็ซื้อโต๊ะให้พวก
ฮะ
ถ้างานฟรีให้เรียก
ยูทูบเบอร์
ครับตัวหนึ่ง
นี่เขาจัดเขาซื้อให้ยูทูบเบอร์ทุกคน
อ่า
โอ้ยขอบคุณครับ
โอ้ย
ขอบคุณล่วงหน้าครับ โอ้ขอบคุณล่วงหน้าครับโอ้
บอกแล้วนะในกล้องบอกแล้วนะ
มีโต๊ะมีโต๊ะหนึ่ง
อ่าเนี่ยมีหลักฐานนะ นาทีที่เจ็ดนะ นาทีที่เจ็ดนะคลิปนี้
โต๊ะหนึ่งสลับกันเข้ามาพี่เน่ง
เจ๊หรอบอก
นาทีที่เจ็ดแล้ว
สลับกันเข้า
เออ
ไม่ใช่
อ๋อ
พูด
ก็
เป็นเก้าอี้
หยอกๆไง
ก็คือใครที่อยู่ตรงนี้แหละซื้อให้
ครับ อุ้ยอ๋ออ๋อเอออาจจะได้
เนี่ยเจ็ดคนเจ็ดคน
ไง เราก็คิดค่าบริการทำให้คนละให้ครบโต๊ะพอดีเลย
เออ เออเออเออ
เออ
อุ้ยป้าก็นั่งซะ
โอเค โอเคเนาะ
โอเคครับผม
ครบยังครบแปดนาทียัง
อ๋อไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมก็ไปโม้เอาก็ได้
วันนี้โชคดี
โชคดีนะ อากาศดีด้วย
โชคดี วันนี้มาเจอถนนก็เสร็จ
เสร็จแล้วใช่ไหมครับเนี่ย เสร็จแล้วของป้าอ้วนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เออ เสร็จแล้ว
ไม่วันมองไปข้างหน้าสวยไหมครับ
โอ้ครับผม เราก็ได้
สวย
สวยเนาะ
เพื่อนบ้านใหม่
โอ้มีมีรุ้งมีรุ้งกินน้ำด้วยต้อนรับนั่น
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละต้อนรับ
อ๋อ
รุ้ง
มาตอน
ตรงนั้นเขาจะมีอยู่ทุกวันไม่ไม่แน่ใจตรง
ต้อนรับโอ้ยขนลุก
โอ้ย
นั้น
อ๋อช่วงนี้ฝน
ฝนจะตกหรือเปล่า
ไม่ไม่มันจะมีอยู่ทุกวันตรงนั้น
ไม่
อืม
ไอเป็นเป็นลุงเป็น
ถ้ามีสายลุงก็จะมีฝนตก
เห็นเห็นบ่อย
อืม
เห็นบ่อยๆตรงนั้นอะ
เออ
อืม โอเค
ดีนะ เออ โอเค
ทุกคนสบายดีนะคร
ไป
สบายัดี
บ
ไม่ค่อยสบาย <laughs> พี่ก็บอกแล้วประกาศล้มละลาย
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
<laughs> ผมไปต่างประเทศมา
เออ
ผมเพิ่งกลับมานั่นเนี่ย
กลับมาเห็นอย่าง
กลับมาแล้วเลย
หาบ่ได้หาเมียเล่าบ่ได้
กลับมาเห็นอย่าง กลับมาทำไมใช่ไหมเปรี้ยว
บายซุ่มนี่ซุ่มนี่บ่ะโทษน้ำ
โอ
กลับมาถ้อกลับมาถอ
โอเคขอบคุณนะครับ
โอเคครับพี่นายขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ต้อนรับโอเค
ะ
ครับผมขอให้น้องๆสุขภาพแข็งแรงเด้อ
โอ้เห็นพูดเดียวแล้วบัดสิ ครับขอบคุณครับ
ครับผม ผ้ามาได้ผูกแขน
เออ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 
เออ ช่วงนี้งานหลายบ่ค่อยได้ไปไอ้
เออ
จะได้ผูกแขนหลาน
เออเพราะว่าตอนนี้เล็กน้อยนั่นคือยังออแออยู่
เออ
ใช่คอ
เออ
ประมาณสักเดือน
เคยยังไม่ไม่นั่น
ใช่ประมาณสักอันนี้ก่อนค่อยว่ากัน
อืม เพราะว่าช่วงนี้งานหลายเลย
อืม
ตอนนี้ก็เฮ็ดหอพระอยู่
สามเดือนมองเห็นพอดีค่ะสามเดือน
หอพักก็สวย
มองเห็น
ครับ
โอ้ยสวยเนี่ยเนี่ยสวยจ้ะถ่ายสวยจังเลยนี่ใครถ่ายวะเนี่ย
โอ้ยคนหล่อครับผมแบบเขาหล่อที่สุดแล้วตอนเนี้ย
โอ้ย
มามา